สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามเฮียโก้พี่น้องเฮียโก้เพิ่นฝันเห็นควายชนกันพี่น้องเพิ่นว่าฝันยามใดเลขสิมักออกตัวนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละพี่น้องฝันยามใดออกยามนั่นพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
มึงเด้อพี่น้อง มามาถูกมื้อหาย เฮียโกไปฟอกไตหัวแต่มาเต็มแขนอยู่เบิ่งดูมือเสียขึ้นเบิ่งดู
<laughs> อะไรเพิ่นนั่นติ
โอ้ ยเนาะ
ทันได้แกะอยู่
เออ
มื้อนี้ไปกับไผผู้ใดพาไปฟอก
ไปกับยาย
อืม
ยายไปนำ
อ๋อ
จ้ะ
ยายขับรถบ่
บ่แล้ว
โอ้นึกว่ายายขับรถ
ยายพาไปซื่อ
บ่ได้ขับปก
ไปนำ
เว้า
ปก
ซื่อ
ผิด
ปกติไผพาไปจ้ะปกติไปฟอก
ก็ ลูกเขยลูกสาว
อ๋อเดี๋ยวลูกเขยกับลูกสาว
ลูกเคยลูกสาวพาไป
เที่ยอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วไปเอง
อืม
เพิ่นว่ายายพาไป แต่ว่าเพิ่นเป็นคนขับรถ
เอา
<laughs>
คือเก่งแท้
ภรรยานี่ไปนำ บ่แม่น
เออไปนำไปนำ
บ่แม่นยายพาไปเดะ
อืม
ซื่อ
เพิ่นพายายไป แต่ว่าผู้ฟอกเป็นคนขับรถเฮียโขขับรถเองแล้วก็ไปฟอกเอง
เออเก่งอยู่
แต่ว่าภรรยาไปนำ
อืมเก่งเก่งอยู่จ้ะ
เดี๋ยวก็ย้ายมาห้วยเม็กแล้ว
คันคันว่าเมียพาไปนี่ก็ต้องเมียต้องเป็นคนขับให้ตั่วเนาะ
วัน
แม่นอยู่ค่ะ
วันที่หกนี่ก็ได้ย้ายมาห้วยเม็กแล้ว
โอ้ดีแหละมันใกล้บ้าน
โอ้ดีดีดีใกล้ เอาอยู่ห้วยเม็กมีหม้องมีที่ฟอกอยู่แม่นบ่คะ
มันใกล้ แม่น
อืมใกล้บ้านจักหน่อยเนาะ
เฮ็ดวนสิสามปีแล้วติ
ฮะ
วนสิสามปีแล้วติเฮ็ด
เอาแต่กี้เป็นหยังคือย้ายไปอยู่
เฮ็ดเฮ็ดยามใดบ่
อั่น
บ่ผ่านจักเที่ยเอา
คือย้ายไปฟอกอยู่หนองกรุงศรี
แต่กี้แต่กี้ห้วยเม็ก
หนองกรุงศรีไกลเนาะ
หัวแต่ตีเสาเข็มแหม
อืม
แต่เจ้าของได้ไปฟอกนะ
เดี๋ยวนี้เป็นจ่อยลงบ่ เบาโตบ่
ฮะ
คือเป็นผอมผอม
เบา
เนาะ เบาอยู่เดะเนาะ
อืม
หนูว่าจ่อยลงเนาะ
จ่อยลงเด้จ้ะ
ก็อยากอยากจ่อยลงจั่งซี้แหล้วมันจั่ง
จ่อย
อ๋อ
บ่
ลง
จั่งคล่องแคล่วเนาะ
ไปยากมายาก
ท้องก็แวบลงไว้จ้ะ
แม่น เออท้องก็แวบลง
อืม
แล่นออกกำลังกายติคือจ่อย
บ่แล้ว
บ่
กินข้าวน้อยลง
อือฮึ
อืม นึกว่าแล่นสิไปแล่นนำแหน่นี่หนูก็อยากจ่อย โอ้ย มันหนัก
อดเอาแล้วกินน้อยลง
มันอึดอัดเนาะ
อืม
นุ่งหยังก็บ่งาม
คันมันกินหลายน้ำหนักเราไปหลายดึงหลายมันก็เมื่อยจั่งซี้นะ
เวลาเพิ่นออกมาฟอกมันก็เมื่อย
อืม
แม่นบ่ามื้อเดียวสามโลสี่โลพู้นเดะคันกินหลาย
คือได้ยิน
ไปไปทุกอาทิตย์หรือไปซุ
บ่
แม่นเพราะว่าเราบ่เหี่ยวเนาะ
มื้อ บ่พอพอไปฟอก
เว้น
อาทิตย์หนึ่ง
สามเที่ย
สามเที่ยไปเว้น
ป๊
บ่า
มื้อ
า
มื้อบ่
มื้อนี้ไปฟอกแล้ว บัดนี้
ไปแล้ว
มื้อถัดไปพู้น
อืม
ถัดไปเว้นอีกมื้อหนึ่งจั่งไปเนาะ
แม่นไปวันศุกร์แล้วบัด
อืมโอ้ๆ
อ่า เพิ่นไปฟอกไต อย่าอยากเป็นเด้อ เอฟ ซี เป็นแล้วต้องไป
อืม
โอ๊ย
ฟอกเว้น
บ่บ่ได้อยากเป็น
ลำบาก
มื้อ
หรอกเนาะมันมันน่ะให้ได้ซะ
อื้อลำบากคือหยังนี่
ลำบาก
เอาเว้าตรงๆว่ากรรมเราเนาะกรรม
แม่น
มันเป็น
เรามาอือ
เอ่อ โรคไตนี่เป็นโรคของคนมีเงินเด้อเนาะ
อืม อืม
อันแต่คันเราไปฟ้องมาจั่งซี้มันก็ปกติ
อืม
ดีขึ้นแม่นบ่คะ
ก็ก็ก็ส่ำเก่าหั้นล่ะไตบ่เกินสิบเปอร์เซ็นต์หมอใหญ่เขาว่า
คันบ่ฟอกก็บวม
อืม
บวม
อ๋อบ่บ่
บวมกินบ่ได้พู้นแหล้ว
อื
อ๋อ
ม คือได้ยินข่าวว่า
มันก็มันก็เมื่อยตั่วเนาะ
คือได้ยินข่าวว่าเฮียฝันแล้ว ฝันจั่งใดเว้าให้ฟังนำแหน่ เป็นตาได้เฮบ่
<laughs> ฮ้วยงวดนี้ว่านสิได้เฮอยู่นั่นแหล้ว
อืม ฝันว่าจั่งใด
เที่ยฝันว่าควายชนกัน
จะเคยเคยได้ยินบ่ควายชนกันเนี่ย
เคยได้ยิน เลาว่าคันเลาฝันจั่งซี้มันออกตัวใด
ออกสองสองแปด
สองแปด สองแปด
ป๊าดฝันแต่มื้อใดนี่
ฝันมื้อคืนวันที่ยี่สิบแปดนะ
อ๋อคือวันที่ยี่สิบแปดป้าคือสิตรงกันคักแท้ฮะ
อืม
ฝันว่าคุยต้นกันอยู่หนองแวง
ก็บ่แม่นมื้อนี้ติวันที่ยี่สิบแปดแป้ง
มื้อนี้เขาเจ้าว่ายี่สิบเก้า
มื้อนี้ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้แม่นเด้
ติ เอา ซุ่มฟอกงานคือว่าวันที่ยี่สิบเก้า
เฮ้ยมื้อนี้ยี่สิบเจ็ดเด้จ้ะ
โอ้แสดงว่าคน
แสดงว่าฝันวันที่ยี่สิบหก
อืม
ยี่สิบห้ายี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ฝันเหมือนพุธไหม
ก็มื้อนี้แหละวันพุธ
อ้วน
เฮียไปฟอกไต
ลงแล้วบัดนี้ลง
ฝันมื้อวัน
เฮียลง
แล้วพี่น้อง <laughs>
จันทร์ไหม ฝันมื้อวันจันทร์
เอาแน่ๆวัน
อืม
คืนวันคืนวันจันทร์คืนวันจันทร์
จันทร์วันจันทร์วันจันทร์วันที่ยี่สิบห้า
อืมเจ้านี่ก็เขาว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนาะทุ่มฟอกร่วมกัน
อืมเขา
ก็
อืม
เจ้าพากันหลงบ่แม่นหลงแต่เฮียผู้เดียวหลงหมดกลุ่มเลยคุมได้ฟอกไต
เออ เขาเจ้าเว้าก็เลยเว้านำเขาเจ้าซื่อ
จ้าๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่ามื้อนี้ยี่สิบเก้าแล้วพุ่นน่ะ
คันฝันว่าควายชนกันฝันแบบนี้ยามใดมันออกตัวใดเว้าให้ได้ยินชัดๆนะ
มันออกสองแปด
ตัวนี้เลยแม่นบ่
ถ้าเก่าแม่น
ตัวเดียวโดดๆแม่นบ่พ่อ
แม่นสองสองแปดแม่น
มาพี่น้อง
ป๊าด
ห้างเทียก็ออกบนห้างเทียก็ออกล่างดิ
สองแปดแปดสองนี่แหละเอ้า
บางครั้งก็ออกบนบางครั้งก็ออกล่างมันมันมันเคยออกตัวกลับบ่หรือ
แม่น ก็ออกอยู่คือกัน
อืมน้ำหนักเท่ากันเนาะ
เตี้ยนที่ฝันมื้อนั้นมันคุยต้นกันในน้ำเนาะมันสิบ่ออกล่างติ
งวดนี้มันชนกันอยู่ในน้ำบ่
แม่นอยู่ในหนองแวง
อื
ชนกัน
ม
อืมคือเน้นล่างเนาะว่าไงว่าเน้น
แม่น
ป๊าดงวดนี้เจ้าสิ
ล่าง
แม่นอยู่
บ่นำเลยติคันเจ้าฝันจั่งซี้ยามใดมันออกตลอดบ่แม่นบ่
อืม
เออซื้ออยู่สิซื้ออยู่จักตัวละร้อยอยู่ดอกมัน
พอได้
ว้าตัวละร้อยบ่ได้ค่า
ค่าน้ำมันรถไปฟอก
แม่น
น้ำมันอือ
ไตเนาะ
แม่น
ให้หางเดียวนี่
หางเดียวนี่เนาะ
ป๊ายแป้งขับรถซาเล้งมาจนรถสิพาคว่ำมาเอาเลขหางเดียวนี่
ขี่ขี่รถก็ขี่ไวบ่ได้พี่น้องลมมันแรงเดี๋ยวนี้
ที่มันฝัน ฝันว่าหลานเขียนให้มันก็ออกเลขเล่าไปเลย
เออหลานเขียนให้ตัวใด
อืม
ออกมื้อวันพุธไหม
คันฝันว่าน้องโคเขียนให้ตัวใด
หกสี่คือสี่หกนี่ล่ะ
อืม
ให้ตัวแดง
ก็บ่แน่ดอกไปลาวมันก็มาไทยได้บ่จ้ะ
ให้ตัวแดงหมดนี่
ตัวแดงจึ่งครึ่งเลยบ่จ้ะอือว่าเป็นตาปวดแท้
แม่น
อืม
หือ
หลานเขียนให้สี่หกหรือหกสี่ก่อ
หกสี่
หกสี่ที่ว่าฝันเอ่อเฮียเฮีย
มันออกมันออกไหมออกเลขเล่าเลย
มันออกเลขลาวมันก็ออกเลขไทยได้คือเก่า
ฝันมื้อนั้นออกมื้อนั้นเลยฝันยามคืนยามแลงมามันก็ออก
อ๋อ
อืม
ลูกสาวถืออยู่
หกสี่
จ้ะ
ลูกสาวถืออยู่ที่ห้าพัน
อันนี้ฝันฝันว่าอั่นหลานเขียนให้เขียนให้ตัวสีแดงเลยบ่
พู้นน่ะ สีแดงจึ่งครึ่งพู้นน่ะป๊าดพี่น้องเว้าเป็นตามันแท้
แม่น
อืมเจ้าคือฝันเป็นเรื่องเป็นราวแท้งวดนี้ฝันจำได้บ่ล่ะโลดเนาะเฮ้ยอันงวดนั้นอือที่โตว่าอั่นเพิ่นขึ้นรถนำเพิ่นให้หกเจ็ดมันยังออกลาวเนาะ
แม่น
ออกลาวแล้วมันยังมาออกไทยได้เนาะ
ออกแล้วว่าออก
เออ
ออกฮี่บ่แม่นออกไทยแล้วจั่งไปออกลาวตอนเย็น
แม่นบ่ เออออกไทยแล้วก็ไปออกลาวตอนเย็นแต่ว่าเลขอันอันแฟนพี่อีทน่ะหนึ่งสี่เนาะออกลาวแล้วมันยังมาออกไทย
จ้ะ เออ ออกลาว ออกไทย
ได้คือเก่า มีมีสองคู่เด้เนาะมีส่ำนี้เด้เนาะ
ห้วยบ่ขึ้นบ่มันนำปานใดแล้วมันออกเนาะมันแต่สองแปดคือ
อืม
อ๋อ มั่นใจสองแปด อันหกสี่นี่บ่มั่นใจเพราะว่ามันออกลาวแล้ว
แม่น แม่น
มั่นใจมั่นใจสองแปดเน้นสองแปดมันซ่อนอยู่ในน้ำเน้นล่างบ่
เน้นล่างแล้วมันอยู่ในน้ำแหม
อื
มันอยู่ในน้ำพุ่นเนาะ
มมันบ่เป็นหนึ่งสองแปดบ่
จักแหล้ว
น้ำกระหนึ่งน้ำกระ
ก็
เนาะ
หนึ่งบ่
ก็บ่อยากตีไปหลายแล้ว
มันซ่อนกันอยู่ใน
เพิ่
เนาะ
อ๋ออ๋อเอาแค่สองตัวเนาะจังบ่
นบ่อยากตีไปหลายพี่น้องเอาแค่สอง สองสองตัวก็รวยได้คำจะเว้านั่นแหละ
แม่นวงให้ตัวบักใหญ่เลยนี่มันเน้นตัวนี้เด้อพี่น้องเฮียว่าบ่อยากเว้าหลายมันจะหลายตัวฝันน้อยๆฝันฤทธินี่ออกตัวนี้เพิ่นฝันว่า
อืม
แต่ก็ออกทุเที่ยแหล้ว
ควายชนกัน ฝันชนกันยามใดบ่ออกบนก็ออกล่างคือสองแปดบ่สองแปดกับแปดสองเพิ่นบอกว่ามันชนกันอยู่ในน้ำเพิ่นเน้นล่าง
แม่น
แต่ว่าเลขหกสี่น่ะฝันว่าหลานน้อยเขียนให้ตัวแดงครึ่งคือหกสี่เพิ่นบอกว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่จั่งใดก็มักสองแปดเพราะว่าสองแปดบ่ทันออกหกสี่ออกลาวแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะเฮ้อตีได้สามตัวบ่เพิ่นบอกว่ามันชนกันอยู่ในน้ำนนทิยาว่าเลขสามตัวมันน่าจะเป็นหนึ่งสองแปดแต่ว่าเฮียว่าบ่ตีหลาย ตีหลายมันจะหลายตัวตีส่ำนี้
คันตีหลายก็ตีหนึ่งสองแปดคือกัน
อืม
เนาะ
นะคันคัน
ถ้าบ่ได้อยากเล่นสามตัวเนาะก็ใส่หนึ่งสอง
น้ำมันเป็นหนึ่งเนาะ
น้ำมันเป็นหนึ่ง
แปดอ่ะบ่อยากเล่นสองตัวก็สองแปดแปดสองพี่น้อง
ข้อยเคยเห็นเจ้าเว้านะว่ามันชนกันยามใดมันสิออกตัวนี้เนาะ
ห้วยฝันฝันแล้วแต่เดินขึ้นดีใจพู้นแหล้ว
เนาะว่ามาอีกแล้ว
ดีใจเลยว่า
แม่น
อันนี้ก็เรียกอัน
คิดว่ามัน
อัน
มาเลขที่เก่า
วิธีเก่า
มันมันต้องมาลัทธิเก่านะ
จ้ะ
อืมผู้ใดเนาะบอกอ่ะงวดมันมันก็มีอยู่งวดหนึ่งที่มันออกสองแปดบนสองแปดล่างที่เขาเจ้าฝันได้ปลาสองตัวคน เอฟ ซี ล่ะโทรมาฝันว่าได้ปลาสองตัวแล้วก็ได้พระสององค์หนูก็ตีแปดสองเจ็ดสองอยู่มันก็ออกอีหลีนะมันก็ฤทธิไผฤทธิมันเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่น
แต่ว่าคันแม่นหนูฝันว่าควายชนกันนี่หนูบ่ตีสองแปดเดะ
ตีใจ
ตีอันสี่สี่สี่กับสี่สอง
เป็นสี่
อืม
คันหนูฝันเห็นควายมันเป็นสี่มันมีสี่ขาก็ตีได้สองอย่างคือมันสองตัวมันชนกันเนาะมันก็
เอาคันมันคันมันบ่ทนกันก็เป็นสี่อยู่เดะล่ะ
สี่สอง ก็เป็นสี่อยู่มันอัน
<laughs> คันบ่ทนกัน
บ่หนูว่ามันชนกันนี่แหมหนูว่ามันสิเป็นคือสี่กับสี่แม่นบ่ล่ะควายมันก็มีสี่ขาทั้งสองตัวหนูก็ตีสี่สี่บัดมันมีสองตัวหนูตีสี่สี่กับสี่สองแต่ว่าเฮียว่าฝันจั่งซี้ยามใดมันออกสองแปด
แม่น
บ่สองแปดก็แปดสองบ่ออกบนก็ออกล่าง
แม่น
เคยฝันยามใดมันก็ออกทุกเที่ยแม่นบ่
ออกทุกเที่ยอยู่เดะล่ะ
อืม ปีนี้เดี๋ยว ปีนี้มันสิมีช่วงหนึ่งมันบ่กลางช่วงกลางปีมันบ่มันออกแล้ว
ออกสองแปดถึงแปดสองห้า
สองแปดถึงแปดสองช่วงไอ้แม่สารคามแม่สารคามโทรมาให้หนูถ่ายคลิปเพิ่นบอกว่าผีนาผีอั่นคนบ้านเพิ่นล่ะไปตายอยู่นาเพิ่นแล้วมาเข้าฝันว่าอยากกินเหล้าสองแปดห้าแหม
อืม
มาบอกเลขเพิ่นคันเลขออกตัวนี้ซื้อเหล้ามาให้เด้อสองแปดห้า
มันออกอยู่
ก็นำแปดห้าห้าแปดมันออกสองแปด
อ๋อ
ออกออกปี
แหมแป้ง
อ๋ออ๋อจ้ะ
นี้ประมาณโดนเติบแล้วก็ฝันนี่แหละฝันว่า
แม่นอยู่ที่
คุยส้นกันอยู่หนองแวงนี่แต่มันแฮงบ่บ่ได้มาแม่นบ่
บ่ได้มา
เพราะว่าเพราะว่ามันใกล้มื้อสิออกแล้วจังซี้
ใกล้มื้อสิออกหนูบ่ได้มาเฮียว่าบ่มาเด้ฝันว่าควายชนกันมันเลยออกสองแปด
แม่น อ่า แม่น
นะ
ก็อยู่หนองแวงหนองเก่าเนี่ย
เอ่อ
หนองแวงบ้านเรานี่
งวดนี้ก็ชนอยู่หม้องเก่า
แม่นทน
โอ้เต็มเกิบแล้วพี่
แต่ทนในน้ำงวดนี้
ชนอยู่ในน้ำ
งวดนั้นบ่บ่บ่อยู่ในน้ำ
เน้นข้างล่าง
อืมบ่โซจักเที่ยดอก
โทเถือเถือเดียว
อ้าวพี่น้องเน้นล่างเด้อค่ะสองแปดนะคะเพิ่นฝันเห็นควายชนกันนะคะฝันยามใดออกยามนั้นนะคะเลขอยู่ในนี้เน้นแค่สองแปดแปดสองนะคะ
จ้ะ มั่นใจกับทุกทุกทุกงวดที่ฝันเหมือนว่าพี่น้องอ่ะ
แม่นเอาแต่เก่าฝันแม่มันออกนะก็มั่นใจนะ
อืมอยู่ที่เนาะแมนอยู่จ้ะ
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
ท่านใดท่านมีผู้มาขายจักเที่ยอยู่
อืม
คนยากเข้าเด้เนาะคนขายก็ได้เนาะ
อืม
แม่นแม่น
อาขอบคุณเฮียหลายๆเด้อค่ะให้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของเฮียโกนะคะ
ครับ ให้เอฟ ซี โชคโชคดีทุกคนเด้อ
จะได้มีเงินค่ารถไปฟอกไตนะคะ
เสียงวาวก็จะโอ้โห
มื้อนั้น มันมันน้ำมันมันขึ้นมันลงช่วงเจ้าว่า
จักว่าไปอันซื้อไปเฮ็ดงานนะ
มื้อนั้น มื้อนั้นไปพาไอ้นุ่นไปขอนแก่นเนาะ